The Truth เจาะลึกจริง
มาเกาะติดข่าวด่วนกันครับท่านผู้ชม จากกรณีความเคลื่อนไหวการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพรรคพลังประชารัฐ ที่จังหวัดขอนแก่นในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ยังคงต้องจับตาไปที่การปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพรรค โดยเฉพาะตำแหน่งเลขาธิการพรรค แม้ในวาระปกติจะไม่มีวาระการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรค แต่ได้มีการเตรียมการจะเสนอในวาระอื่นๆที่สมาชิกสามารถเสนอได้โดยเมื่อถึงวาระดังกล่าวจะมีการแจ้งให้ที่ประชุมเรื่องการขอลาออกจากสมาชิกพรรคของนายณัฐพลทีปสุวรรณอดีตรองหัวหน้าพรรคที่ก่อนหน้านี้ได้ลาออกจากการเป็นสสไปแล้วด้วย อย่างไรก็ตามการประชุมของพรรคพลังประชารัฐครั้งนี้สมาชิกพรรคส่วนใหญ่ที่มาร่วมประชุมหลักๆมาจากจังหวัดขอนแก่นที่มีนายเอกราชช่างเหลาสสบัญชีรายชื่อสสในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นเจ้าของพื้นที่และอีกส่วนมาจากจังหวัดนครราชสีมาที่อยู่ในความรับผิดชอบของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อที่ปัจจุบันได้ไปจับมือกับร้อยเอกธรรมนัสเรียบร้อยแล้วขณะที่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตรที่ก่อนหน้านี้มีท่าทีพยายามรักษาเก้าอี้เลขาธิการพรรคไว้ให้กับนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ล่าสุดปรากฏว่ามีท่าทีอ่อนลง ในขณะที่ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาแต่คำตอบที่ได้คือไม่ปฏิเสธหรือฟันธงไม่เปลี่ยนคำตอบแบบนี้ก็น่าจะรู้คำตอบกันดีตามสไตล์ของบิ๊กป้อมว่าน่าจะเปลี่ยนเพราะหากว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมปีที่แล้วก่อนสี่กุมารจะลาออกบิ๊กป้อมก็ตอบตามสูตรในทำนองเดียวกันก็คือไม่ทราบใครยังอยู่ก็อยู่เพราะทุกคนก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ต้องมาถามตนหรอกท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าด่วนนายอนุชานาคาศัยได้ตัดสินใจยื่นใบลาออกจากเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคจะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าโดยจะแถลงข่าวที่รัฐสภาบ่ายนี้นายอนุชาได้ให้เหตุผลในการลาออกว่าไม่ต้องการให้หัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอึดอัดใจและไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งในพรรคอีกทั้งไม่อยากเห็นภาพการจัดเกณฑ์สมาชิกของพรรคสองฝ่ายมาโหวตแข่งกันจึงตัดสินใจลาออก
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ